สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันจ้า วันนี้เอ็มจะมาทำข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนจ้า ซึ่งอันนี้เป็นทุเรียนบ้านนะคะ ทุกคนทุเรียนบ้านที่เป็นต้นที่ว่า ต้นนี้อร่อยที่สุดค่ะ ทุกคนอ่าเราทำน้ำกะทิทุเรียนเนาะเราต้องใช้กะทิเอ้ย ทุเรียนที่มันสุกเยอะๆเละๆหน่อยถึงจะอร่อยนะคะ เพื่อนๆนี่มาค่ะ มาเริ่มขั้นตอนด้วยกันนะ เรานึ่งข้าวเหนียวค่ะ ด้วยหวดเนาะ ซึ่งวันนี้เอ็มนึ่งข้าวเหนียวสองกิโลนะคะ ทุกคนเพราะว่าเอ็มทำเลี้ยงน้องๆที่มาช่วยทำอ่ามะพร้าวนะคะ อ่าเราก็นึ่งด้วยสองกิโลค่ะ ทุกคนวันนี้ นึ่งด้วยข้าวเหนียวเขี้ยวงูจ้า ทุกคนนี่ แล้วก็เคล็ดลับทำให้ข้าวเหนียวนิ่มนะทุกคนเวลาเราหุงแล้วสักสิบห้านาทีก่อนที่เราจะพลิกด้านใช่ไหมทุกคนเราก็พรมน้ำนิดๆเนาะข้าวเหนียวมันจะนุ่มแล้วก็อยู่ได้นานอ่า ข้าวเหนียวจะนุ่มแล้วก็ไม่แข็งนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนทำน้ำกะทิเนาะนี่เราก็ใช้อ่า ขั้นแรกก็คือเราคั้นด้วยหัวกะทิก่อนนะคะ ทุกคน หัวกะทิล้วนๆก่อนแล้วก็ใช้หางก็หางไม่ต้องใส่เยอะเกินอ่าแล้วก็อย่านั่นจนเกินไป อย่าแค้นจนเกินไปนะคะ ทุกคน ซึ่งเอ็มก็ทำด้วยวันนี้ ทำด้วยน้ำกะทิสามกิโลนะ สามกิโลจริงๆกินทำถ้าเราหุงข้าวเหนียวนะคะ เพื่อนๆเราจะหุงได้ประมาณสัก สามโลสี่โลละมั้งห้าโลก็ได้แล้วแต่เราเนาะเออแต่วันนี้เอ็มหนุหุงแค่ซึ่งสองกิโลนะคะ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยหุงใหม่เอานะ นี่มาค่ะ ทุกคนเราแกะทุเรียนใส่ลงไปแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งบางทีทุเรียนเราก็ฟีดไว้ได้นะคะ ทุกคนถ้าเรานึกอยากกินข้าวเหนียวทุเรียนตอนไหนเนาะเราก็ฟีดไว้ อันนี้เอ็มก็เก็บแล้วก็ฟีดฟีดไว้แล้วก็ก็มีแบบว่าเป็นลูกสดๆด้วยมันจะหอมเนาะ อ่าซึ่งในการทำเราก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงทุกคนเพิ่มความเข้มข้นรสชาติให้ขนมหวานไทยอร่อยนะคะ ทุกคนเราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว ใส่น้ำตาลมะพร้าวผสมน้ำตาลทรายนิดๆหน่อยๆนะทุกคนเราไม่ได้เน้นหวานนะคะ ทุกคนชิมดูพอปลาเล่มปลาเล่มพอนะคะ เพราะว่าทุเรียนมันก็หวานอยู่แล้วเนาะข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยเราจะทำหวานจนเกินไปมันจะเลี่ยนนะทุกคนเพราะเราได้ความหวานจากทุเรียนแล้วได้ความหวานจากหัวกะทิแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เราก็จัดการตั้งไฟเลยหรือไม่เราก็ใช้น้ำกะทิสดทำข้าวเอ่อทุเรียนเลยก็ได้ถ้าเราทานทำได้ทานเลยเนาะ แต่เอ็มทำแล้วเอ็มเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนิดๆเพราะว่า กว่าเขาจะได้ทานทุกคนถ้าเป็นสดๆนี่แป๊บเดียวมันจะเสียเนาะอืม แต่ถ้าเราทำกินเองคนเดียวสองคนไปเนี้ยทำสดๆก็จะอร่อยนะไม่ต้องเคี่ยวด้วยน้ำกะทิเนาะแต่เอ็มเนี้ยใช้ไฟอ่อนๆนิดนึงค่ะทุกคน อ่านี่ค่ะเราเคี่ยวไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ เคี่ยวไปสักแป๊บหนึ่ง นะคะทุกคนโอเคค่ะนี่ เป็นไงคะหน้าตาทุกคน น่าทานไหมคะเพื่อนๆนี่ทานข้าวเหนียวทุเรียนนะคะเพื่อนเราอย่าใช้เยอะอย่าตักข้าวเหนียวเยอะจนเกินไปนะคะเพราะว่าถ้าเราตักข้าวเหนียวเยอะเนี่ยเราจะเอือมและเราก็จะเบื่อ อ่าเราก็ตักนิดๆหน่อยๆปกติเอ็มเป็นคนไม่ค่อยชอบทานข้าวเหนียวทุเรียนเนาะแต่วันนี้เอ็มจะทานให้เพื่อนๆดูนะคะทุกคนเพราะว่าเอ็มตักนิดเดียวเนาะตักนิดเดียวพอ อ่าถ้าหมดแล้วเราก็ค่อยแบบว่าค่อยเอาใหม่ก็ได้ทุกคนแต่ถ้าเราตักทีเดียวถ้วยใหญ่นะ เราจะแบบไม่อยากกินข้าวเหนียวทุเรียนเลยทุกคนมันจะเบื่อ เออมันจะเบื่อนะเพื่อนๆเนาะ นี่เอ็มก็ตักนิดเดียวพอทุกคนเอามาชิมเอ็มเป็นคนที่ชอบกินข้าวเหนียวกับทุเรียนสดมากกว่าอืม แต่ก็เออวันนี้จะลองลองทานให้เพื่อนๆดูนะทุกคนนี่ไม่ได้ตักเยอะนะคะทุกคนนิดเดียว เป็นไงคะหน้าตา <laughs> น่าทานไหมคะทุกคนนี่ มารีวิวรีวิวข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนนะคะทุกคน เป็นไงคะน่าทานไหมคะทุกคนลองทำกันดูนะคะทุกคนไม่ยากเลยนะคะทุกคน อ่าขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยที่อยู่ในในในเมืองไทยแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้นะคะทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนานะคะทุกคน ใครที่ทำช่องก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนมารีวิวทำข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนนะคะทุกคน นี่ หน้าตาสีสัน ผสมทุเรียนพันไปนิดหน่อยแล้วก็ทุเรียนบ้านนะคะทุกคน เป็นไงคะทุกคนโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีจ้าบายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า